เก๋งไซส์เล็กที่ผมมองว่ามันสะดวกสบายดี เพราะว่าเขาก็มีความสปอร์ตที่เป็น coupe แต่ก็ยังให้ 4 ประตูกันมาด้วยครับ ไฟหน้าเนี่ยแอบกระซิบนิดนึงว่ายกแบบมาจากตัว SLC นะครับ ประวัติเข้าศูนย์เนี่ยคันนี้ได้เป็นประวัติ Excellent ก็คือว่าเข้าศูนย์ตั้งแต่ 10,000 โลแรกจนถึงปัจจุบันนะครับ 84,000 เนี่ยก็คือว่าเข้าศูนย์ดูแลกันที่ Mercedes-Benz Thailand ตลอดเลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมกรณ์ 63GARAGE เหมือนเคยครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz CLA 200 Urban 2018 ครับผม คันนี้เนี่ยก็ได้เป็นตัว Urban เนาะก็จะเป็นตัวแบบตัวกลางแล้วกันจะไม่ใช่ท็อป AMG ครับแต่ว่ากระจังหน้านะก็ให้มาเป็นคล้ายๆกับตัว AMG ครับกระจังหน้าค่อนข้างคล้ายกับ Diamond Grille นะแต่ว่าไม่มีความแบบเลดเงาๆอะไรมาให้อะไรเงี้ยครับไม่สำคัญเนี่ยคันนี้ไฟหน้าก็ได้เป็น LED High Performance เรียบร้อยนะครับผมคันนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยคือถึงจะบอกว่าเขาเนี่ยตัวนี้เป็นตัวแบบ Urban ตัวดูเป็นตัวธรรมดา แต่ว่าก็ยังได้เป็นความเป็น coupe ความเป็นสปอร์ตนะครับผมแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยแอบกระซิบนิดนึงว่ายกแบบมาจากตัว SLC นะครับก็คือตัว Benz 2ประตูครับก็ยกมาใส่ไว้ให้กันในคันนี้นะครับก็จะเป็นไฟ daylight แบบใหม่เนาะแล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นเหลี่ยมแล้วจะไม่ได้เป็นตัวกลมๆไม่ได้เป็นแบบตัวไบซีนอนเหมือนคันที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็คันนี้อย่างที่บอกครับว่าไฟหน้าเนี่ยก็จะได้ความแบบเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยไฟนางก็จะแบบว่าสาดความสว่างตามพวงมาลัยเราอะไรครับประมาณนี้เนาะได้เป็นไฟแล้วก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยสำหรับเจ้าไฟหน้าที่ชื่อว่า LED High Performance จำได้แต่แบบแอบดูเฉยๆว่าแบบว่าไฟสว่างแบบว่าอะไรมาที่ล้อกันบ้างครับผมล้อก็จะเป็นล้อจริงๆ Benz เขาให้มาเป็นแบบนี้ครับล้อนี้ก็ได้ยางปี 19 ของมิชลินด้วยคันนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมครับว่ารับไปใช้เนี่ยก็เรื่องยางเนี่ยยาวๆเลยเพราะว่าได้เป็นมิชลินปี 19 นะครับลายล้อได้เป็น two-tone นะครับเป็นก้านเงินกับก้านสีดำๆอย่างนี้ครับสวยงามครับสวยงามแล้วก็ดูหรูหรามากๆนะครับสำหรับเจ้า CLA 200 Urban คันนี้มากันมายังรีบมาเร็วโอเคมาที่ข้างหลังกันบ้างครับก็คันนี้เป็น CLA 200 นะครับจะไม่ 250 ก็ไม่ได้เป็นตัว AMG แต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเหมือนกันหมดเลยต่างกันที่ลายล้อ part AMG กันแต่ว่าก็ไฟเนี่ยเป็นแบบใหม่แล้วนอกจากว่าไฟหน้าเปลี่ยนไฟหลังก็เปลี่ยนให้ครับซึ่งไฟก่อนหน้านี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นเหมือนคล้ายๆปีกแมลงเนาะโค้งๆแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็น LED ยาวๆครับก็เพิ่มความหรูหราผมว่าผมชอบแบบนี้มากกว่านะฝาท้ายก็ได้มาเป็นฝาท้ายปกติครับไม่ใช่ไฟฟ้าอะไรก็เปิดปิดง่ายๆครับไม่ต้องดูแลกันมากนะครับก็ใส่ของปึ้งแล้วก็ปิดได้เลยค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างลงไปนอนได้อีกแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่นอนหรอกเพราะว่าวันนี้ผมใส่เสื้อขาวเดี๋ยวแม่ตีตูดยางอะไหล่ก็ไม่มีครับเพราะว่าสเปคหลังๆเนี่ยเขาให้เป็นยาง run flat เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาที่ท่อข้างหลังเราก็ได้เป็นท่อสแตนเลสสองฝั่งเรียบร้อยครับท่อแท้จริงๆนะไม่มีหลอกไม่ใช่มาแค่ปลายท่อครับมาทางท่อจริงๆแล้วก็ข้างๆนั้นก็ตัดโครเมียมโครเมียมมาด้วยก็เพิ่มความหรูหรานะครับผมว่าใกล้เคียงกับตัวสปอร์ตมากๆนะคันนี้แล้วก็ราคา สบายกระเป๋ากว่าด้วยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าครับผมครับแล้วก็มาอยู่กันที่ข้างในกันบ้างนะครับคันนี้เนี่ยก็ได้เป็นเบาะเนี่ยก็ได้เป็นทรงสปอร์ตนะครับเบาะตัวเต็มทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็มาพร้อมปรับไฟฟ้า memory แน่นอนนะครับคันนี้เนี่ยภายในได้เป็นเบาะหนังสีครีมผมว่าให้ความหรูหราแล้วก็เขามี ambient light มาให้ด้วยนะคันนี้หรูไม่ไหวมาดูกันที่หน้าจอหน้าจอเนี่ยคันนี้ก็ได้เป็นหน้าจอเต็มมาแล้วครับจอขนาดใหญ่กว่าตัวก่อนหน้านี้นิดนึงที่เป็น Audio 2.0 นะครับจอนี้ก็จะใหญ่ขึ้นรู้สึกว่าจะ 10.5 นิ้วอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็กล้องถอยครับก็ให้มาเป็น 2 อันให้มาเป็น 2 วิวทั้งเป็นวิวเลนวายแล้วก็วิวแบบตรงๆประมาณนี้เนาะโอเคครับมาที่ Ambient Light กันบ้างนะครับผมก็ Ambient Light เนี่ยถึงจะมีไม่ครบ 64 เฉดสีแต่ว่าก็แบบผมว่าไม่อายเพื่อนอะสีแดงสีขาวก็แบบมีความหลากหลายนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ตัวก่อนหน้านี้เขาจะมีมาให้แค่แบบ 3-4 สีอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ผมว่าก็ให้มาแบบเพิ่มความหรูหราแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศภายในรถได้ดีขึ้นนะครับสำหรับตัว Ambient Light คันนี้เลขมาอยู่ที่ 84,000 กิโลเท่านั้นครับและที่สำคัญ warranty คันนี้เหลือถึงเดือนธันวา 2020 ด้วย รถคันนี้ warranty ยังเหลือนะผมว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวแล้วก็ประวัติเข้าศูนย์เนี่ยคันนี้ได้เป็นประวัติ Excellent ก็คือว่าเข้าศูนย์ตั้งแต่ 10,000 โลแรกจนถึงปัจจุบันนะครับ 84,000 เนี่ยก็คือว่าเข้าศูนย์ดูแลกันที่ Mercedes-Benz Thailand ตลอดเลยสำหรับเจ้า CLA 200 Urban คันนี้นะครับส่วนข้างหลังจะกว้างขวางหรือว่านั่งสบายขนาดไหนเดี๋ยวเราไปข้างหลังกันดีกว่าครับ ปึ๊บ ผมมาอยู่ที่เบาะหลังเรียบร้อยแล้วครับที่ผมเล่นอย่างนี้ไม่ใช่หรอกว่าจริงๆอะผมอยากลองให้คุณฟังเสียงโช้คว่าเมื่อกี้รถขยับแรงๆเนี่ยโช้คมีเสียงเอสอาร์อะไรไหมผมบอกว่าเนียนกริบแล้วก็คันนี้เนี่ยนั่งข้างหลังไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัว Minor ครับผมก็เขาจะให้เป็นแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยครับแยกซ้ายขวาเนาะแล้วก็ที่วางแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำมาด้วยครับทั้งสองฝั่งเลยโดยส่วนตัวผมว่าด้วยความเขาเป็น coupe เนี่ยหลังคาเขาจะเป็นความโค้งแบบท้ายต่ำๆนิดนึงนะแต่ว่าผมมาสูง170ก็นั่งก็สบายนะแล้วก็ขานี่ก็ยังเหลือ legroom ค่อนข้างเยอะทีเดียวก็เป็นรถเก๋งไซส์เล็กที่ผมมองว่ามันสะดวกสบายดีเพราะว่าเขาก็มีความสปอร์ตที่เป็น coupe แต่ก็ยังให้4ประตูกันมาด้วยครับความ4ประตูก็จะทำให้แบบว่าไม่ลืมเพื่อนไว้ข้างหลังอ่ะผมเป็นคนชอบลืมเพื่อนไม่เชื่อถามตากล้องผมได้นะลงประตูปุ๊บปิดปั้งแม่งมองอ้าวแล้วกูลงไงวะเนี่ยมันก็คำหาแต่ว่าคันนี้ก็ได้ทั้งความสปอร์ตความโฉบเฉี่ยวว่ายังดูเป็นวัยรุ่นอยู่ขับ Benz แล้วดูวัยรุ่นแล้วก็เพื่อนเนี่ยขึ้นลงสะดวกด้วยสำหรับเจ้า CLA Coupe คันนี้แล้วก็สำคัญเนี่ยความ ambient light เป็นไงใต้หมอกหมอนไม่ว่าจะเป็นแบบที่จับประตูหรือว่าจะเป็นแบบมือเปิดประตูนะครับก็ยังให้ความแบบว่ามี ambient light มีเล่นไฟกับตัวรถนะตรงนี้ผมว่าหรูหราเลยทีเดียวคันนี้เขาเป็นเบาะทรงสปอร์ตคล้ายๆพวกรถแข่งเขาก็จะเลยแบบว่าดีไซน์ให้เป็นช่องๆจะไม่ใช่เป็นแบบรอยต่อเหมือนรถทั่วไปโดยรวมข้างหลังก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ประตูคันนี้ครับอย่างที่ผมรีวิวไปหลายๆคลิปนะครับว่าประตูก็ได้เป็นตัว frameless ก็จะไม่มีขอบบนนะครับสำหรับเจ้าตัว CLA เพิ่มความหรูหราความดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับผมลองกดให้ดูเป็นไง เป็นไงโอ้โห สปอร์ตหรูหราแล้วก็ขึ้นมา นี่สำหรับคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มาตรฐาน 63Garage อยู่แล้วครับว่าหัวน็อตแก้มนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีทำสีนะครับ ตัวรถเดิมสวยโรงงานนะครับผมคันนี้เรียกว่าสีเดิมทั้งคันก็ได้ครับสำหรับเจ้า CLA 200 คันนี้ครับส่วนเครื่องยนต์นะครับเขามากันที่ 1,500 ซีซีนะครับผมแล้วก็ 115 แรงม้านะครับเคลมว่าทำความเร็ว0ถึง100เนี่ยได้ใน 7.9 วินาทีโดยรวมผมถือว่าคันนี้โอเคนะ เพราะว่ามันเป็นรถใช้ในเมืองอ่ะก็ถือว่าคล่องตัวดีอ่ะก็ไม่อืดไม่ช้าจนเกินไปครับตัวรถนะครับผลิตปี 2017 จด 2018 นะครับ Warranty เหลือถึงเดือนธันวา 2020 นี้นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เนาะราคาอยู่ที่ 1,390,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยสำหรับเจ้า CLA คันนี้เนาะก็ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้เนาะก็ทักไลน์หรือว่าโทรมาขอรูปเพิ่มเติมกันได้ครับหรือจะแวะเข้ามาหาเราที่เต็นท์ก็ได้ครับผมเบอร์เดิมครับ 099 054 5199 ครับส่วนวันนี้ผมกรและ 63Garage ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ